อยู่นะ
เหลี่ยมผมบ่ได้ดอกเก่ง
เป่าสาวอะเนาะ
มามามา มาหยังบาดปีเลยน่ะ
มา อยากท้อ
ต่อไป
อืม เพิ่นสิเจนเอาเหลี่ยมมากาแม่นบ่นะ
ไป
ต่อ
ไป
ต่อหน้าดากเลยวะ
ไป ไป ต่อมาต่อบ่ได้เข้าฮอด
บ่ต่อบ่ต่อบ่ต่อขึ้นไป
เทียบเพียงเนี่ยเลี่ยงเลยเพียง ไม่เกี่ยว เลี่ยงไปเพียง <laughs> มันเพียงมาอีกนี่
อืม
สอง
ขึ้นมาอัดไว้เหรออาจารย์
เอา
คนละโตอีกเลยเนาะโอ้
เอาเจ้าก็มาเดินหนีก้อนเหมือนหมด
แล้วเขาก็มาหนี
ไป
อย่าเฮ็ดหัว
เอากิน
ไปเฮา
เขากินเลยอะไรกินเลยตัวนี้เนี่ย สบายสบายเลย
เอาแล้วไปพลาดแล้วหมอ หมอพลาดแล้วไป
บ่ว่าแล้วเดีย
ข่อยอยู่นี่เนาะ
อืม หมอพลาดแล้ว
เฮาเข้าฮอดเขาตกนี่เฮาไปพุ่นเขาขา
มันสิบ่จะหนาจากตาบ่
อืม โอ้ยบ่ได้กินอยู่นำกูเนาะ
เออ
เอาไปเฮาเข้าฮอด ไปเฮา ไป
โอ้
อย่า
เข้าฮอด
โหไปทั้งพุ่นเลย
ขาเลยอาจารย์นั่นละ
เอาเอาคือเหลือหน่อยวะ ข่อยคือเหลือหน่อยวะเจ้าสูตรของข่อยวะบ่มา
โอ้ ยหาเลี้ยง
เอาคือเหลือตัวหนึ่งวะกินคือแหลกซ้ำกันอยู่วะไป ไปเฮา
จะให้เอาแท้ว่าบอกเอา
ไปเฮา
กิน
ตัวจะพูดได้ว่าเลยมาฮอด
ไปเฮา
บ่จำมาฮอดว่าซั่นเจออาจารย์เสือนี่
มา
ต่อบ่นี่
เออแต่มึงยังต่อกูเนาะ
ไปซะ ไปแล้วแต่ดอก
เขากิน
ไปทางพี่นะเฮา
กินเดี๋ยว
บ่ให้กินดอกเฮา
เอามาทำไมวะ กิน
ใส่
นี่
<laughs> สี่มันกันน่ะจะเห็นหน้าตาอีนี่ที่ล่ะ
เฮาอุดไว้เขาต่อ
อืม
เฮาย่างหนีได้
มึงบอกว่ามึงมึงบ่ต้องพูดดอกกูบ่กินมึงก็ได้เอา
เออ
มันมายังวะ
จ่ายไปแล้วเขากินอาจารย์ ส่งไปแล้วเขากิน สำหรับข่อยว่า
เขากินนี่นะ
เออ
เขาสิบ่ยังกระดูก
หมากมันมีแต่ยางหลายหมากแบบนี้
เอาขนาดแล้วแต่
หาเรากินฟรีเอาเอา
กักสองอ่ะอู้ แค่เบิ้ลได้บาทเนี่ย เอาพี่
อย่าอย่าพึดอย่าพึด
ได้เปรียบแล้วเนาะ ไปขมงก่อน
เขา
ที่ออกไปทางใดแค่นั้นแหละ นำไปอีกก่อนนะ เฮ็ดหยัง ไป โอ้บ่แม่นฮอตอย่าไปโกงเขา
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยยังคือเต้นยอมแต่ไป
โอ้ยยงยิง โอ้ยเฮ็ดหยังก็มากิน ขาอยู่นี่เนาะ เอามานี้
เออ เสมอวะขวาเสมอที่อาจารย์
ไล่กิน
หมดแล้วบาดนี้อ๋อ ยางแต่เขาที่กันน้ำกูเนี่ยแล้วเอา
บ่มีดอก
นั่นละ
เขาขาเอ้าขาขาขาวะ อืม
ขาแล้วเนาะ
อืม
สามสอง
เอ้ย เครียดนี่
เข้าฮอต
เฮ้ย
มานี่ ไป
อยู่บ่ไปป้องอื่นบ่ เอาแง่สองบ่แดนบ่แมนเราหัดกินจัง
เอากะยาแล้วแต่ฮอตกินก็กิน แต่
เอ้า เขาคือบ่กินสองเลย
กินสองเจ้าก็ถึงสองเนาะ
เออ
ไปคำนวณ
หมดพอดีเลยเนาะ
เออเจ้าระเบิดอ่ะ
หมดแหละเนาะโอ้ยอ่อนๆนี่
เริ่มอยากเรียนแล้วเด้เนี่ยเออมาบ่ายหมางน้ำอยากเรียนแล้วว่ะ
อ้าว ที่สอน
จี
โอ
จีสอน้
ยพ่อเปียปีนี่เนาะอาจารย์ก็ได้
จีสอนบ่ต่อละติ
ตัวดานะ ย่อไว้กินสองมาสองมันนอกอ่ะ
ต่อรถยัง
ได้สำนี้
เอามาฮอดติ
ไรกิน
บ่คิดว่าเฮาสิไล่กินบ่
เออนี้แหละ
ให้มันกินตกนี้เฮากินสองตกนี้
อืม
ไปเอา
สองตกใจ
กักบ่ได้อยู่อะ ไปทางนี้มันก่อนนะ
ไปทางนี้บังกดา
สอง
เอาเอาอะไรกินก่อนรถยัง
ก็บอก
เอานี่นี่นี่เอาเบิดเบิด
ว่าไปเลยไปนี่ละเออไปนี่ละ
กินเนาะ
เอาไป
เอ้า คือตกตากักได้วะ
ทุกตะกังแล้วเนาะ
ไปนี้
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 เขากิน
เขากินสอง
โอ้
โอ้ย
บอกเรากูจับหมากมาชนะเลยตัว
เอ
ย
อมาได้เสมอดีดีดีสุดอ่ะอาจารย์
ไปพลาดหมากใดวะแต่เก้ากูคือบ่เคยออด
ชนะเพื่อนกูจับ
เขาออกแต่หมากเก่าได้จริงเลยตัวบ่คิดว่าเขาสิเข้ากินสอง
พูดสิ
ไปกันขึ้นอยู่
พูดไป
ไปทางนี้มันก็น่าเฮา
พูดไปพูด
กินนี่กิน
นี่ล่ะ
ให้เขากินฟรีแล้วยัง
กินที่ตัวแซ่บ
เสียบ่มีดอก
ขึ้นมา ขึ้นมา
ขึ้นมาหนี
เฮ้ยกินด้านนี้ละ ไปหันมันเหมือนตายาง
เอาไป
ปั๊บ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 
เฮ้ยปิดเพลงเลยน้ำตาจะไหลคิดถึงบ้านเกิด
ต่างคนต่างเบิดล่ะ
ไปเอาได้ของฮอตดอกเฮา
กิน
ไปกิน
โอ้ยนี่คักเน่ๆหลายโอ้ย
อาจารย์
ไปกินเถอะเด้อ
ไหลมาเก่งทำใด
แล้วต่อเขามาตัวเดียวนี้
น่า
ไหลมา
ก็
โอ้ยสองหัวสามหัวแล้วยังคิดอยู่บ่เดี๋ยวนี้
เสียบว่าอาจารย์ ได้ตาเดียวแล้วเนาะ เอ้าต่อต่อ อืม
<laughs>
กินข้าวเด้อ
บ่เคยกินดอกดอก
เฮ้ยพึ่งร้องว่ะ
ไปเฮา
เดี๋ยวพึ่งร้อง
อ๋อ เฮ้ย คิดท่าที่แตก
ไปเฮา
อืมไม่ไหนอ่ะ
มันเขากินซองเขาเขาเขาขาเอากินซองเลยสปอร์ต อย่าไปคิดยากเล่นฮอตนะ
ทูสีป่ะอาจารย์
โอ้ยอย่าว่าหมากเจ้าของกองกันอุ้มยุ่มอยู่ <laughs> คันว่าเฮ็ดนี่ก็บ่มีทางลี้คนเลยเด้อมันคิดตำนั้นแหละ
ด้านไหนมัน
มื้อนี้ยังบังเสาอยู่เด้นี่
เออเข้าไปพุ่นเขาฮอต
กิน
เขาไปพุ่น
เข้าตาใดเข้าตาใดนั่นคิดซ้ำนี่บ่สมองนั่น
มีสมอง
โอ้ยนั่น
โอ้ลองเรียนมึงกันนะพรุ่งนี้สมองเอา
ว่าแล้วว่าจับสนะว่าซั่น
เสียน โอ้ย
สมองมันคือ